ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เปิดภาพลาวซ้อมรบรัสเซียจัดเต็มไรเฟิลหุ่นยนต์รถหุ้มเกราะจีนและเวียดนามโผล่เผยลับทหาร3ประเทศเตรียมบุกแหลกกัมพูชาจากที่มีการรายงานกองทัพลาวประชิดชายแดนและพร้อมที่จะตอบโต้กัมพูชาหากเปิดการโจมตีขณะที่สายข่าวแจ้งตรงกันถึงการซ้อมรบล่าสุดกับรัสเซียรวมทั้งอีกประเทศยักษ์ใหญ่อย่างจีนและเวียดนามท่ามกลางการยืนยันว่า3ประเทศพร้อมที่จะบุกพนมเปญ ล่าสุดวันนี้ 29 พฤศจิกายน 2568 พลโทณัฐเดช เมฆสวัสดิ์ อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวผ่าน Facebook ว่า ลาวจะซ้อมรบรัสเซียจีนเพื่อเตรียมบุกกัมพูชาจริงหรือ 1. ลาวกับรัสเซียร่วมกันซ้อมรบมานานแล้วตั้งแต่ปี 2562 ภายใต้ชื่อรหัสลาลอสและเพิ่มหมายเลขคริสตศักราชต่อท้ายเข้าไปซึ่งเป็นการซ้อมรบที่มีขนาดเหมาะสมกับขนาดประเทศของลาว มีกำลังพลเข้าร่วมฝึกประมาณ 400-500 คน มีขนาดเล็กกว่าการฝึกคอบาโกรหลายเท่าตัว ส่วนรูปแบบการฝึกนั้นทั้งสองประเทศจะผลัดกันเป็นเจ้าภาพ ถ้ารัสเซียเป็นเจ้าภาพทหารลาวก็จะไปซ้อมรบที่รัสเซีย ไปตัวเปล่าไปใช้อาวุธของรัสเซียฝึก เมื่อลาวเป็นเจ้าภาพทหารรัสเซียก็จะบินมาฝึกที่ลาว มาตัวเปล่าเช่นกัน โดยใช้อาวุธที่ลาวมีอยู่ร่วมฝึกซ้อมกับทหารลาว 2 กรณีนี้ทางรัสเซียจึงมอบอาวุธหลากหลายชนิดให้ลาว เช่นรถถัง G72 ฮอ MI-17 เครื่องบินไฟเตอร์ อาวุธต่อสู้อากาศยานอัตราจรแบบพื้นดินสู่อากาศ ฝูงโดรนรบและอื่นๆ นอกจากนี้รัสเซียยังสร้างสนามบินขนาดเหมาะสมให้อีก โดยจีนเป็นผู้สร้างอาคารต่างๆให้กับกองทัพอากาศของลาว ดังนั้นการซ้อมรบของลาวรัสเซียจึงเป็นเรื่องที่มีการฝึกฝนให้ทหารลาวมาใช้อาวุธของรัสเซียให้ชำนาญขึ้น มากกว่าจะไปรุกรานผู้อื่น 3 ส่วนจีนนั้นมีอิทธิพลสูงมากในลาว และยังมีพื้นที่ที่ประเทศติดกับลาวอีกด้วย แต่ทำไมถึงปล่อยให้รัสเซียเข้ามาดูแลเรื่องอาวุธให้ลาว โดยที่จีนไม่มีการเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องนี้น่าจะเป็นเพราะจีนเองก็มีปัญหากับหลายประเทศในอาเซียนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเรื่องของการสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงหลายเขื่อน ปัญหาในทะเลจีนใต้และอื่นๆ ดังนั้นการให้รัสเซียมาสนับสนุนอาวุธแก่ลาวแทน จึงเป็นเรื่องที่เหมาะสมที่สุดสำหรับจีน 4 ส่วนข่าวเรื่องของการซ้อมรบกับรัสเซียในรหัสลาลอส 2025 นั้นเป็นเรื่องจริง ซึ่งการที่มีจีนและเวียดนามเข้ามาร่วมซ้อมรบด้วยนั้น ก็น่าจะเป็นแค่การเข้ามาในฐานะผู้สังเกตการณ์หรือส่งทหารเข้ามาร่วมฝึกอาวุธบางชนิดเท่านั้น และอาจจะมีการกำหนดสถานการณ์การฝึกขึ้นว่า หากประเทศลาวถูกประเทศทางทิศใต้รุกรานจะต้องปฏิบัติอย่างไร ซึ่งมันก็เป็นแค่เรื่องที่เขียนขึ้นมาเพื่อทำการฝึกเท่านั้น แต่จะให้ถึงขั้นไปร่วมกันบุกกัมพูชาจริงๆ จึงเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผล และละเมิดสนธิสัญญา TAC ของกลุ่มอาเซียน ซึ่งเน้นถึงการแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศของสมาชิกในกลุ่มด้วยแนวทางสันติวิธี นอกจากนี้เมื่อประกอบกับขนาดของกองทัพรัสเซียหรือจีนที่ล้วนแต่มีขนาดมหึมาแล้วไปบุกกัมพูชาก็จะเกิดภาพพจน์ในทางลบต่อประเทศทั้งสองอย่างมากมายสู้รอให้ฮุนเซนล้มเองไม่ดีกว่าหรือเพราะตอนนี้ก็ร่อแร่เต็มทีแล้ว 5. อย่าว่าแต่จีนรัสเซียไม่กล้าลงมือต่อกัมพูชาเลยไทยลาวและเวียดนามเองก็ยังไม่กล้าที่จะเริ่มบุกกัมพูชาก่อนเพราะกลัวว่าจะถูกกล่าวหาว่ารังแกกัมพูชาแต่ทหารทั้ง3ประเทศก็เตรียมตัวพร้อมที่จะบุกแหลกกัมพูชาทันทีถ้ากัมพูชาเริ่มก่อนดังนั้นข่าวเรื่องของการรวมหัวกันบุกกัมพูชาจึงน่าจะเป็นแค่การพูดคุยกันสนุกๆในแวดวงทหารของหลายประเทศที่เข้ามาเป็นผู้สังเกตการณ์ที่มีการพบปะพูดคุยกันโดยความอึดอัดเพราะอยากให้เรื่องนี้มันจบไปสักทีอย่างไรก็ตามทีมข่าวคริติกค่ะได้มีการตรวจสอบการซ้อมรบดังกล่าวก็พบข้อเท็จจริงว่าเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2568 เว็บไซต์สำนักข่าวกรองไทยได้มีการเผยแพร่ข้อมูลสำนักข่าวทัสรายงานเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2568 ว่ากระทรวงกลาโหมรัสเซียประกาศเริ่มต้นการฝึกซ้อมทางทหารร่วมภายใต้รหัสลาล้อ 2025 กับกองทัพประชาชนลาวที่กรุงเวียงจันทร์ของลาวเพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางทหารระหว่างสองประเทศซึ่งจะจัดขึ้นในห้วงวันที่ 19 ถึง 25 กันยายน 2568 โดยพิธีเปิดการฝึกซ้อมถูกกำหนดให้ตรงกับวันครบรอบ 65 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างรัสเซียและลาวรวมถึงครบรอบ 50 ปีการสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวภายหลังพิธีเปิดฝ่ายลาวจะแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารของรัสเซียเช่นปืนไรเฟิลซุ่มยิงหุ่นยนต์โดรนภาคพื้นดินซึ่งติดตั้งปืนกลตลอดจนพาหนะหุ้มเกราะแต่ไม่มีการเปิดเผยจำนวนทหารที่เข้าร่วมการฝึกซ้อมครั้งนี้
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3นั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบท่านในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้า มีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชา เพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้าม วันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด